ฝากขาย ไอ ดี นะครับ อันนี้เป็นระบบของ iOS มูลค่าอยู่ที่ เก้าร้อย บาท นั่นเองนะ มา เดี๋ยวเราพาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเห็นเหรียญ King กับแบ็กมาเรียแล้วนะฮะ ในช่วงนั้นคิดว่าน่าจะมีอุลติด้วยเนาะ มาเดี๋ยวไล่ก่อน เดี๋ยวไล่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน อีเวนต์เดือนนี้เดือนที่แล้วมีครบนะครับ เดือนก่อน ครบนะครับ ครบครบครบ รอดตัว รอดตัว อ่า อันนี้พวกบิ๊กมัม พวก อ้าว มงดอล่ะ มงดอหายไปนะครับ มงดอไม่มีนะฮะ แล้วก็มาเลดล็อกเลย ฮะ ข้ามกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ มึงข้ามยาวเกิน โอ้ ข้ามเลยอะ สิ้นปีที่แล้วช่วงแชงคือไม่ได้เล่นเลยครับ ช่วงช่วงนั้นคนกลับมาเล่นเยอะนะ ยกเว้น ไอ ดี นี้ ไม่ ไม่กลับเลยอะ คือไม่มีเลยอะ ต่อมา อี เอ็กซ์ มีกี่ตัวนะครับ มีโซโล นิกะนะครับ อ่า แชงสามแล้วนะ ไคโดโลครับ สี่ครับ แล้วก็แชงเขียว ห้าตัวครับ เพชรแพงมี หนึ่ง สอง สาม นะ อันนี้เพชรกลาง อันนี้เพชรถูก เพิ่ง น่าจะเพิ่งเปิดได้เนาะ เศษทองมี หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วเพชรมีอยู่ สี่สิบ เลเวลอยู่ สามสิบแปด นะครับ ถามผมก็น่าจะทำได้นะซับอ่ะ ใช่ ส่วนใหญ่มันน่าจะ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วอ่ะ ใช่ใช่ใช่เนี่ย โอ้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ด้วย เอ้ย พันถูก ได้อยู่ โอเค หนึ่งร้อยห้าสิบ หลักๆ ซับส่วนใหญ่อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ละ เดี๋ยวเอาเหรียญให้ดูก่อนนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างเนาะ เฮ้ย มีบุ๊กว่ะ ทำสาวโบอามาด้วยเนาะ เหรียญเหลือนะครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เหลือนี่ กลุ่มหมอฟางมั้งอันเนี้ย ดองกิโฮเต้ โลเกีย หนวดขาว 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 โซออน ของลูฟี่น่าจะใส่ไปแล้วนะ คิดว่าใส่ไปแล้ว เดี๋ยวพาไล่ดูเนาะ ว่าใส่ของตัวอะไรไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอเคลียร์ก่อน ไปในเศษตรงนี้โคล่าเหลือไหมเอ่ย สี่ร้อย สี่ร้อย แปลว่าตู้สิบอาจจะไม่ได้สุ่มด้วยซ้ำ คิดว่าอย่างนั้น เพราะถ้าสุ่มต้องเยอะกว่านี้ แต่นี่คือไม่มีน่าจะไม่ได้สุ่มนะครับ แล้วก็น่าจะนิกะแหละ ส่วนใหญ่นะ อ่า กลุ่มหมวกฟางครับ โซออนไม่ได้ใส่ฮะ โอเค ใส่แค่เหรียญไคโดก็โอเคนะ ทำโยกโซโลได้ปะ อันนี้หมวกฟางเต็มตีนครับ ตามนั้นเลย อยู่ในเหรียญนี้นะ ทั้งสองเหรียญนี้นะครับ สองตัวเป็นหลักเนาะ แล้วก็แชงตัวนี้ไม่น่า ไม่น่ามีอะไร เพราะว่าไม่ได้ทำเหรียญ ใช่ กำลังทำฟรีรอเนี่ย ชัดเลย กำลังทำฟรีรอ อ่ะ เป็นประมาณนี้สำหรับ ไอ ดี เดี๋ยวสรุปว่าเหมาะกับใคร แทบจะไม่ต้องสรุปไหม มันเริ่มต้นอะราคา เจ็ดร้อย บาทอะ <laughs> เข้าใจปะ เจ็ดร้อย บาท เพชรแพงสามตัว แล้วก็ปั่นมาแล้ว คือคุณไม่ต้องไปปั่นใหม่ ถ้าเวลสามสิบแปดนี่น่าจะเล่นอยู่ สองสาม เดือนนะ ประมาณนี้มันก็ นานเอาเรื่องนานเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันฮะใครชอบก็ทักมาที่เพจแล้วกันเนาะหากใครที่กำลังสนใจ ไอ ดี นะครับซึ่งผมจะเอาไว้ในช่อง YouTube อยู่ใน playlist นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมีคำว่าฝากขาย ไอ ดี และสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับซึ่งแต่ละ ไอ ดี ก็จะมีเป็นตามนี้ส่วนถ้า ไอ ดี ไหนขายออกแล้วเนี่ยผมจะเขียนคำว่าปิดดังนี้นะครับส่วนถ้ามีอีกกรณีหนึ่งเช่นสมมุติอย่าง ไอ ดี บางบางอย่างอย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างนะราคา แปดพัน อย่างเงี้ยถ้าหากใครอยากจะต่อราคาหรืออะไรเงี้ยสามารถทักทายมาได้เลยทางเพจย้ำว่าทางเพจเท่านั้นนะครับเพราะว่าทาง Facebook เนี่ยเริ่มมีการปลอมตัวผมแล้วอย่างบางคนอาจจะไปคุยแล้วขอเอ้ย addjoe ดู ไอ ดี ให้หน่อยสิแล้วก็ขอ ไอ ดี แต่จากนั้น ไอ ดี หายเลยนะครับดังนั้นเป็นไปได้ทักคุยในเพจเท่านั้นเนาะส่วนราคาที่เห็นนะตอนนี้ สามพัน ห้าพัน หกร้อย อะไรว่าไปครับซึ่งทุกราคาสามารถพูดคุยกันได้เพราะที่เหลืออยู่ที่เจ้าของ ไอ ดี ว่าจะลดราคาให้หรือไม่ลดหรือว่าจะมาแลกหรือจะอะไรยังไงก็ว่ากันเป็นในกรณีไปและกันนะครับส่วน ไอ ดี เป็นตามนี้ย้ำอีกทีถ้าออกแล้วผมจะเขียนคำว่าปิดเป็นตามนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ดูในช่อง YouTube Playlist ตามนี้ได้เลย